ยาผีบอกระบาดหนัก 5 จังหวัด สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้รับข้อมูลว่าการแพร่ระบาดของยาผงจินดามณี ยาผีบอกเริ่มระบาดจึงสนธิกำลังกับตำรวจเข้าตรวจสอบใน 5 จังหวัดประกอบไปด้วย มหาสารคาม กำแพงเพชร ขอนแก่น พิษณุโลก ลพบุรี โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 5 คน พร้อมของกลางยาผีบอก 40,000 ซอง มูลค่ากว่า 100,000 บาท ซึ่งแอบอ้างใส่เลขทะเบียน ตำรับยาหรือเลขอย.ของผลิตภัณฑ์ อาหารยี่ห้ออื่น และที่ไม่แสดงฉลาก ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดถูกดำเนินคดีตามความผิดในพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพร พ.ศ. 2562 และความผิดตามพรบ.บัญญัติยา พ.ศ. 2510 และเพิ่มแก้ไขเพิ่มเติม แพทย์เตือนพบสารสเตียรอยด์สูงเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ